วันนี้เบื่อเบื่อมาเปิดเครื่องคิดเลขดีกว่า 5 ซิน 2 1 21 โอเค หาร 8 เท่ากับ โอ้โห ติดลบ ต่อไป ต้องลองแบบ 70 หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน หน่วยแสนล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน 10 ล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน ล้านล้าน ละ ร้อยล้านล้าน พันล้านล้าน หมื่นล้านล้าน แสนล้านล้าน ล้านล้านล้าน ล้านล้านล้านร้อย ล้านล้าน พัน โอเค ล้านล้านล้านพัน หาร 7 15 โอ้โห คำตอบ 10.34248 ยังน้อยเชียว ไหนลองลบสิ ลบตัวนี้ออกและใส่เครื่องหมายนี้สิ e เปอร์เซ็นต์ 0 sin e close อะไรสักอย่างนี่แหละ 6 0 จุด ยกกำลัง 6 หาร sin เท่ากับ เอาไม่ได้เหรอ หารตัวอันนั้นไม่ได้เหรอ รู้แล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดใช้กับ อันนี้ล่ะ ได้ไหม อ๋อ ไม่ได้ มัน error เฉย 4 บวก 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 4 เท่ากับ 0 อันนี้เหรอ แล้วถ้าเกิดเราเอา 33 คูณกับ sin แล้วก็ sin แล้วก็ sin แล้วก็ sin เยอะๆ จะเท่ากับเท่าไหร่ อ๋อ error สินะ โอเค งั้น 9 คูณ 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 หาร 9 คูณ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  99 คูณ 88 คูณ 77 คูณ 66 คูณ 55 คูณ 44 คูณ 33 คูณ 22 คูณ 11 เท่ากับ มีตัว e ด้วย ยังไม่ได้ใส่ตัว e แต่มันมี อย่างนี้เลย e e e คูณ e เยอะๆเลย เยอะ ประมาณนี้เหรอ sin error โอเค 2.2.2.
คูณ 9 หาร 9 1 2 เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าน้อย ใครรู้ก็พิมพ์บอกผมด้วยนะ 88 คูณ 88 คูณ 88 คูณ 88 เท่ากับ 59 เอ้า เผลอไปพีคอีกแบบ โฆษณาเฉย